กัมพูชายิงก่อนและเล็งเป้าหมายที่พลเรือนของไทยนะครับ เมื่อตอนบ่าย 2 โมงของวันนี้ 24 กรกฎาคม 68 ทางกองทัพบกได้มีการสรุปสถานการณ์เอาไว้ โดยบอกว่าจากสถานการณ์การปะทะพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา อันสืบเนื่องมาจากฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากยิงเข้าใส่ฐานทหารไทยที่ปราสาทตาเมือนธม จังหวัดสุรินทร์เมื่อช่วงเช้าวันนี้ ปัจจุบันกองทัพบกได้รับรายงานเบื้องต้นจากส่วนราชการในพื้นที่นะครับ ว่ามีพื้นที่พลเรือนตกเป็นเป้าหมายของอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาทำให้มีบ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตประกอบไปด้วย จุดที่ 1 ครับ บริเวณปั๊มน้ำมันปตท.ตำบลหนองย่าลาด อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษส่งผลให้มีประชาชนเสียชีวิต 6 ราย บาดเจ็บ 10 ราย จุดที่ 2 ครับ คือบ้านโจรก อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ส่งผลให้มีประชาชนเสียชีวิต 2 ราย 1 รายเป็นเด็กชายอายุแค่ 8 ขวบเท่านั้นครับ และได้รับบาดเจ็บ 2 ราย ส่งต่อโรงพยาบาลกาบเชิง จุดที่ 3 ครับ คือบ้านกุดเชียงมุน อยู่ที่บ้านจันลา บ้านโพนทอง ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เสียชีวิต 1 ราย บาดเจ็บ 1 ราย จุดที่ 4 ครับ ที่บ้านขี้เหล็ก ตำบลบ้านกรวด อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ ส่งผลให้บ้านเรือน สัตว์เลี้ยงทางการเกษตรได้รับความเสียหาย จุดที่ 5 ครับ อยู่ในหมู่ 16 ตำบลบ้านกรวด อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ พบผู้บาดเจ็บ 1 ราย จุดที่ 6 ครับ บ้านหนองแรด ตำบลบักใด อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ส่งผลให้บ้านเรือนได้รับความเสียหาย และจุดที่ 7 คือบ้านนายบุญร่วม ทองวิเศษ อยู่ที่หมู่ 9 ตำบลโดมประดิษฐ์ ส่งผลให้บ้านเรือนได้รับความเสียหาย ซึ่งกองทัพบกได้ขอประณามการกระทำอันรุนแรงต่อเป้าหมายพลเรือนของกัมพูชา พร้อมดำเนินการทางทหารเพื่อปกป้องอธิปไตยของไทยนะครับ ขณะเดียวกันครับ กองบัญชาการกองทัพไทยได้โพสต์บอกเอาไว้นะครับ ว่าตามปฏิบัติการทางทหารตามพรบการจัดการระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมปีพ.ศ. 2551 มอบอำนาจผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการทางทหาร ได้สั่งการให้กองทัพบกใช้แผนจักรพงศ์ภูวนาถซึ่งเป็นแผนเผชิญเหตุตามแผนป้องกันประเทศฝั่งตะวันออก โดยมีผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ มีอำนาจในการบัญชาการและการใช้กำลังทางบก และร้องขอการสนับสนุนกำลังทางบกและทางเรือ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติของกำลังทางบกตามแผนเผชิญเหตุ โดยปฏิบัติการทางการทหารมี 2 ขั้น คือขั้นปกติ ขั้นปฏิบัติการ ซึ่งปัจจุบันอยู่ในขั้นการปฏิบัติการ โดยใช้อาวุธยิงสนับสนุนของกองทัพภาคที่ 2 และการยิงสนับสนุนทางอากาศจากกองทัพอากาศ โดยมีเป้าหมายคือที่ตั้งกองกำลังทหารของฝ่ายกัมพูชาครับ เพื่อระงับเหตุการณ์ โดยไม่มีการใช้อาวุธต่อเป้าหมายฝ่ายพลเรือนกัมพูชาแต่อย่างใด ทั้งนี้หากไม่สามารถระงับสถานการณ์ความรุนแรง หรือการใช้กำลังของฝ่ายตรงข้าม กองทัพจะพิจารณายกระดับการใช้กำลังสู่ขั้นการป้องกัน